สบายดีครับพี่น้อง
ไปหาเก็บไม้มาตอง
มาเด้อมาเด้อปลูกต้นไม้น้ำกัน
มื้อนี้ เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับมื้อนี้ทำความดีด้วยหัวใจมื้อนี้
เออห่านเห็นหมอ
ปลูกต้นไม้อยู่วัดพี่น้อง ปลูกต้นไม้ย่าง
มามา ยายไว้บอนเขา
เอาไว้กินเห็ด ละโงกแล้ววะ
โอ้ยไม่ย่างได้นี่นะ
อันนี้ไม้หยังกันนี่
ไม่มาฆ่า
ไม่มาค่าพร้อม
ไม้มะค่าครับ
ปลูกให้มีมาค่ามีค่า
ไม่มาฆ่าไม่มาฆ่านี่
ต้องเอาใส่ถุงนี่
ทำความดีเพื่อแม่ครับพี่น้อง จิตอาสาชุมชนคน ขับพ่วง
แกนไม่เกลือ แกนไม่เกลือมันคือปวกเจาะได้วะ
เบิดบ้านพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดงานมานี่ ฝนกระตก พี่ลึกกึกกือฝนก็ได้พี่น้อง ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจครับพี่น้องมานี่ คัก
ไม่เขาใกล้
ไปเอาต้นไม้หมู่บ้านนี่
เขามาใกล้กับแพงแท้สิบดันกำแพงหักบ่
อยู่มุกดาหารผมมาปลูก
ออกแนวออกว่าวันนี้หันใกล้โพด
อันนี้พอบ้านนะครับพี่พอบ้านได้พอบ้านได้นี่
เก็บหินก้อน มาเลยมาเลยมาเลย
สบายดีพอบ้านสบายดี
มาเยอะมาปลูกน้ำตาลอีกมา
เหลือมูนี่เหลือ
ถือปืนพร้อมพอบ้านมือนี่ มาคุ้มลูกน้องถือปืนนำ
ใช้กะหามาแล้วอยากเห็น เอออยากเห็นกะหามาแหละ เอออยากเห็นตัวนั้นนั่นแหละวะ
สถานที่อยู่วัดครับ
เกือบพากันตายครับอาจารย์ยอด
วัดโพชัยครับพวง
บืนขึ้นค่อยนี่น้องขายายไล่ฮะรถนอกก็ดี
ยัง
นี่ทั้งพระอาจารย์เพิ่นกะพา สะบั้น
บ่ต้องใส่เลื่อยแล้ว
ปลูกต้นไม้ครับ
ยกมาทับหักใหม่มันออกก่อน
นี่ ว่าที่เจ้าอาวาสเพิ่น
เยอะว่าฉันใส่ตำแหน่งกักวะ ก็ว่าจะวาดรอด
<laughs>
ว่าที่ว่าที่ ว่าที่
เอาเป็นโหลดเป็นไร
จบวันวันจบปโทหักก็จบปตรีว่าซั่น จบปตรี ตำแหน่งยังบ่ได้ต้อง
มาเก็บยอดนี่เด้อไปขายบัตรมันก็แล้วแตกยอดใหม่มุกขนาดนี้บัตร
จบปโท
เออครับการตรงเนาะแม่น
ก็เขา เอาว่าหมูนี่
เอาเลยเอาเลยเลยเอาไม่ทีเลยต้นนี้
เอาละ
สามมิตรสามมิตรเลยใจเลย
เลย นี่เราที่นี่มองว่าง ครับใส่เลย
ไปแล้วคนขาดได้นี่
อันนี้ต้นไม้ใหญ่เสียหน้าเขาจึงไปตัดลายให้
แดดสิเป็นแต่แน่
ไม้ใหญ่ขึ้นคุ้มมันบ่ขึ้นออกไปนี่
ผ้านี่เอาบัตรนักแต่มือนี่ผ้า ตัดไม่ใส่เขาตัดยัง นักกว่าขาดพรรษา
มาใส่ขุดหลุมอีกบ่วันนี้
คนลุกอยู่นักกว่าขาดพรรษาเลย ขาดเขาพรรษาก็นักเขาพุทธลุกได้
นั่นเฮ้ย เฮาบ่หันเฮาเด้อหัน
ตัดต้นไม้
เป็นพระเพิ่นบ่ให้
ใส่เขาตัดต้นไม้บ่ได้
แม่นบ่แหละ ไม่ไม่ได้คือปกพ่อว่ะ
หันแล้ว มากินข้าวพร้อมกระดาษจะพร้อม ทั้งหมูทั้งหมาได้ครับ
สารวัตรหากับมันนั่นพี่น้องสารวัตรเพิ่นไปเอาน้ำปานะมาปั่นกิน สารวัตรเอ้ย ไปเอาน้ำปานะตาพิเพจมาใส่ท้องโน้บ่นี่ พัฒพัฒนาน้ำใส่น้ำตาพิเพจน้ำเราวะ
ก็จะว่าถ้ามันยากครับก็นั่น ขึ้นมาผมจะเป็นคือเก่าของผมนี่ก็สิดีแล้ว บ่ต้องมานั่นเพราะว่าแต่นี่มากกับบ่ได้ใส่บ่
เครื่องโอ้กลางหิน
ภาพนะ ใส่กลางกลางนะ
โอ้ยคนนั่งปฏิบัติธรรมพอดีเลยครับ
เบิ้ลระบบต้องเลย
พอตองยังไปเอาอยู่
นี่ต้น
อันแถวนี้ต้องปลูกผักหวานไหมมันเป็นหิน
ไอ้มาตุดงมาปลูกเป้พอดีเลยใช่ ใช่ย้อนขายดีได้ย้อน
นอนหลับนี่เมื่อยเลยเนาะ
การตรงน่ะ
ความตับเนี่ยมันเป็นยังอ่อนอ่อนน้ำมันมันมันน่ะ
ปลูกปลาเด้อเนี่ยปลูกปลาเด้อ
ปลาปลาปลูก
ปลูกปลา
เฮ็ดดีๆเด้อบ่เฮ็ดยิงถิ่มได้นี่เห็นบ่ปืนนี่
ปลูกปลาฝนตกลิ้นด้วย
ยิงถิ่มได้มึงเห็นบ่ดีเท่าไหร่ เห็นหมดปืนเย็นพกกระเป๋าไว้ ไม่กับเขาเขาเด้อ
ฮะ
กับเขาเขามีกินแน่นะ
ก็อันก็เข่าบ่
มื้อนี้สารวัตรใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาน้ำตาพิเพจมาใส่ท้องจักหน่อย
มันมีมันมีเท่านี้เลย
เอาเพียง
อ่า
มีหน่อยแท้
ก็มีหน่อยได้จังหวะนี้
เอาแต่ตาพี่เพชรได้กันนะ
เออ
ก็จะไว้นั่นแหละเอาหนึ่ง
น้ำตาผีเพจบอก
สองสามสี่ห้า
สารวัตรขับมาเบิกแล้ว
พ่ออยู่บอกป่องน้อยนึงป่องใหญ่รอด
เออปองใหญ่น่ะคือจะพ่ออายุปองใหญ่เนี่ย
อันเด้ ป่องใหญ่รอด
บ่พ่อไปเอาใน สามร้อยนะอาจารย์
นะเอาเพียง
แต่เรา
ฮะ
เราเมื่อกินเนี่ยท่านมาถือผมกินมาพ่อแล้วมันมีรสร่อยร่อยเอาเดียวนี่
ครับ
ตัวนี้สิบบาทเนี่ยซื้อกับชิ้นแดง
แดง
สิบบาทเอาตัวนี้ร้อยเช้าเลย
เก้านี่
มามานี้ นั่งเรือนั่งเรือนั่งวัด
กับไป กับกับอันกับที่เหนียงบ่
นั่ง เห็นนั่งเป๊กกันอยู่นะ นั่งคุยกันเข่าข้ออยู่น่ะ
เออเขาข้อกันอยู่บ้านนาบ่อน่ะเนาะ
เอออยู่นี่อยู่นั่งรถมานำกัน
คือหัวอีกอีกอยู่
ฮะ เฮ้ย เออผักหวานทั้งนั้นเบิดทั้งเบิด
โอ้ยก็บ่ขุดเหงามันไปเบิดมัน
มาลอด บ่บ่บ่พูดแล้วเนาะมันเสียงปล่อย
หวานกับผักหวาน
แล้ว
มันก็หลายเด้ เบิดยังบ่เบิด
แก้วเลยมีแก้วเลย เออไม่โคตรแก้วเลย
ไปหาเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดอะไรก็ไม่ได้บ้านจะพ่วง สองปีสามปีแหละ เป็นสั่งมากเลย
เจ้าคณะจังหวัดได้ว่า
เขาบอกมันขาดขาดไปไม่มือเท่า โอ้ยนอกกินเหล้าคำเดียว
เอาซ้ำแล้วซ้ำแล้วทุกคนบาดนี้ สำเนียงละพี่น้อง สวัสดีครับผม